เออ อืม แกนดิคุณปู่ แกนดิบ่ปู่ อืม อืม โอ้ ถอยมาถอยมาลูกพี่ถอยมา อีกพรุ่งนี้แกจะดึงรถลงมาข้างล่างนี่เลยเสียตะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ อยู่กับคุณปู่สายควันคือเก่าล่ะ ควันขมงฉงเฉง แบบไม่เกรงใจใครเด้อแต่ว่าทำงานได้บดมือคือเก่า อาการแกแบบนี้ละธรรมศาสตร์ของแกละเนี่ยสายควันควันเนี่ย แบบควันลายๆสิละทำงาน เมื่อกี้น้ำมันหมดไปหนึ่งยก เดี๋ยวน้ำมันลุยต่ออีก เศร้ามีแห้งแหน่จักหน่อยบางหันกี่จัก วันจักชั่วโมงนี่แหละเศร้ามีแห้ง มีแรงและสู้ต่อ โอ้น่าสงสารแกอยู่เลยเนาะ แกบอกว่ากินน้ำมัน กินนั่นเบอร์นี้เบิดไปสามพันแล้ว มันมันขึ้นสุดลงสุดเลย น้ำมันสามพัน กำลังลังกันเข้ามาสงสัยจอดข้างนอกเมื่อกี้นี่ มีร้อยสิบมีเจ้าเด็กก้า เหลือเหลือคันหนึ่งเหลือสองสิบ ที โอ เจ็ด อี คันหนึ่ง คือเล่นบักลุ่มคุณปูสั่นวะ พากันลุ่มคุณปูสิวะ คุณปูโดนลุมด้วยวันนี้ด้วย เดี๋ยวให้ ให้ลูกหลานกันกัน ไปไปไป พี่สมพรนะ สองสิบเหมือนกันด้วยคันนี้ เจ็ด อี แต่หัวตอนเดียว ต่อไปใคร ต่อไปลูกพี่ลูกพี่บัสวะมามา คันนี้ร้อยเจ็ดห้าเด้อลูกพี่บัส อืม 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 สิสร้างคอนเทนต์ยังไงข่อยมื้อนี้คุณปู่มึงเฮ็ดไปแล้วบ่คอนเทนต์เจ้า แกเตรียมการนะเด้อแกจะดึงปูเรื่องปูปูทางลงมาแล้วจะลดลงมาพี่ แกจะมาถึงนี่เด้อเอามาเบิดที่ฮอดพี่ เพราะใส่ดินอีกหลายอยู่ ดินอีกเป็นดินอีกเป็นสองพันเที่ยว เดี๋ยวจบบ่อนี้จะไปบ่อไหนติดตามกันไว้เด้อเดี๋ยวติดตามไว้เดี๋ยวพา ตามติดชีวิตคุณปู่ แกสิไป จอดอยู่มุมใดแต่ว่าบ่จอดง่ายเด้อคุณปู่ เบิ่งอาการไปตาไปตาไปบ่รอดเด้อแต่ว่ารอดทุกงาน มันเป็นเครื่องคอมมินเขาว่า แต่โคมเครื่องโคมซูนี่เป็นเครื่องคอมมินเบิดเบิดคุณรุ่นเลย ถามเขาจะวางกันเด้ แต่คันนี้ไม่รู้แรงมาเด้อ คัมมินหรือว่าคอมมินหรือเขาเอิ้นจังไดพี่น้องคอมมินหรือคัมมิน <coughs> ไปฝั่งโน้นไม่ได้เด้อมันแดดร้อนเอ๊ะเสียตาขึ้นมันคือพังลงมาสั่นวะ มันพังลงมาสั่นเขาสิบ่ไหวเฮาติ สองคันคุณปู่ใช้เวลาไปจักนาที สองคันคุณปู่ใช้เวลาไปห้านาที แสดงว่าคันละสองนาทีเครื่อง บ่ถือว่าช้าว่าเร็วหรอกคุณปู่ก็ซ้ำธรรมดาซ้ำรถเก่าแล้วเนาะ อันนี้จวดจัดคันละนาทีสองนาทีคือยังรถใหม่ก็บ่แม่นล่ะมันบ่ซั่นสิว่ารถเก่าบ่ พอหมู่เดียวกันก็เล่านี่สงสัยเขาเอาเราก็เอาไปเสียดหมดแล้วมั้งแต่ว่าเห็นอยู่เลย อยู่โซนไอ้โซนแถวอยู่นี่เห็นอยู่เห็นละสามคัน รุ่นเดียวกันนี่แหละ คันหนึ่งอยู่เลยร้านวัสดุก่อสร้าง ไปไป คันไหนต่อ เจอ เจ็ด อี ป่ะไป เจ็ด อี มา ดีตัวแรงมา นั่งเล่นกับคันนี้นะเมื่อวานนะ แกบอกว่าเคยไป เล่นอยู่กับเสียอันอีสานได้น้ำแต่งมาก่อน เป็นลูกน้องเขาอยู่หัน บอกเป็นลูกน้องเราไปเรียนไปยังน้ำกันนี่แหละ เมื่อก่อนแกขับสิบล้อรถพ่วงนะ มันหันมาเล่นหกล้อ เตรียมท่าจะเข้าแล้ว คันนั้นก็ร้อยเก้าห้าด้วยนะตัว เอฟ ซี นะเออ อย่าถามมาอย่างหัวว่ามีเคยมีประวัติแล้วว่าไม่เคยรั่วยางนะ เดี๋ยวบ่รั่วมีแต่แตกก็เลยแล้วว่า ยางหัวมันกระกระจอกแล้วว่า อู้ อืม ไม่ได้เห็นคุณปู่ตักดินเด้อต้องไปต้องไปยืนฝั่งนู้นนะ แต่มันสิย้อนแสงอีกน้อยเรื่องก็ไปยืนฝั่งคุณ เดี๋ยวสิไปดอกฝั่งคุณมีห่มอยู่ เพราะมีห่มไผ่ให้สนอยู่ดอก ไปยืนฝั่งนู้นกันนะคลิปหน้ากันนะ อันนี้เห็นแต่ดากคุณปู่เห็นแต่ขวนอูดเอาอยู่ ก็บ่เห็นแกตักดิน ยังเป็นเสียตะขับเหมือนเดิมเด้ออาจารย์เตี้ยไปไหนอาจารย์เตี้ยไปไปรถแมคโครเล็ก ไปเล่นงานอันขุดคลอง คลองอะไรคลองระบายน้ำ คลองระบายน้ำ คลองระบายน้ำหมู่บ้าน แกมีสามคันเด้อเสียตะ มีมาร์คซิกคันหนึ่งนนอยู่นนมาร์คซิกมานอนเฝ้าบ่อแล้วก็เจ้าคุณปู่ แล้วก็ เจ้าคูบูต้าเล็ก คันนี้มักสิมานอนเฝ้าบ่อแล้วว่าแต่มักซิกนี่มานอนเฝ้าบ่อ นั่นเป็นหมู่คุณปู่นั่นเป็นหมู่ปู่เรา ไปไหนไปด้วยกันเราใช่ป่ะเจ้าหังไปนอนเฝ้าบ่อเสือ อ๋อระวังเสา เสาข้างรถเขาด้วยเสียตะ พอยัง ไป แบบนิ่มๆสบายๆ คันที่สาม มา คันที่มาอีก เจ้า เอฟ ซี ไอ เอฟ ซี มา อย่าเฮ็ดเล่นอย่าเฮ็ดเล่นอย่าเฮ็ดเล่น อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี แต่ซื้อได้พี่น้อง เอฟ ซี ร้อยเก้าห้าบ่เนี่ย เอฟ ซี เครื่องเดิมเกียร์เดิมเด้อเป็นรถนอกใช่ป่ะ เอาดินเปียกไว้นั่นเสียตะ เป็นไรลูกพี่ เสียงอะไรลูกพี่ เสียงสายพานวะ สายพานอะไรเจ้า เสียงสายพานอะไร อืมระวังระวังระวัง ถอยมาไกลพวดติลูกพี่ ขึ้นสุดลงสุดเนี่ยน้ำมันมันเปลืองอยู่เด้ยิ่งเป็นรถเก่าด้วยนะ ยกซ่าขึ้นซ่าก็ใส่พลังงาน รอบหมุนซ้ำเก่า แต่ยกซ่าก็เก่านี่ก็ กินพลังงานไปเยอะอยู่เด้ ถามว่าบ่ไผดอกจะขุดลึกๆแน่นี่ แต่มันไม่มีดินเด้ก็ต้องพยายามเอาให้มันได้ดินเพราะดินมันหายากดินมันนี่ มันเป็นหน้าฝน หน้าฝนดินมันหายากมันต้อง ดีแล้วที่มันมีดินให้วิ่ง นะ บางทีมงานไม่มีดินให้วิ่งเด้อมีงานแต่ไม่มีดินนะ อันนี้เสียตายังหาดินเก่งนี่นี่ เราเรามีป้อนงาน ให้ลูกน้องอยู่ ตลอด หน้าแล้งหน้าฝน แล้วยังมียังมีงาน ไปไป อืม ไป สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะนี่แกเริ่มทำทางมาแล้วนะ เริ่มปัดปัดใครจะลงมาเป็นเที่ยวแรกไม่รู้เด้อ เดี๋ยวต้องเจอรถแรงสักคันไหนสักคัน แกบอกว่า ยกสูงสูงว่าไหวดอกเปลืองน้ำมันข่อยแล้วว่า อ่า อ่าจะไปเอาดินเขาเด่นมันแห้งพังอยู่นี่ นะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อออมสินออนทัวร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ฝากกดติดตามนะครับพี่น้องนะ นอนทัวร์